สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะครับ วันนี้ รถซีดานสไตล์สปอร์ตที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับ เป็นยี่ห้อรถโปรตอน Preve นะครับ เป็นรถยนต์ค่ายชื่อดังจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ เป็นที่นิยม บ้านเราเนื่องจากว่าเป็นรถราคาไม่แรงนะครับ แล้วเรื่องของอะไหล่หาง่ายนะครับ รถไม่จุกจิกนะครับ ทนทานนะ และที่สำคัญการดีไซน์ของเขาโฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ตนะครับ หรูหราคือประหยัดน้ำมันนะครับ คล่องตัวในเมืองต่างๆนะครับ ไฟหน้ามาพร้อมกับ แอล อี ดี นะครับ การดีไซน์นะครับ ลงตัวสไตล์สปอร์ต สีเดิมโรงงาน ไฟเลี้ยวกระจกข้างนะครับ ถือว่าหรูหรานะครับ คันนี้แถมออปชั่นเยอะนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก ของโปรตอน Preve หน้าตาเป็นยังไงครับ เพราะหลายๆท่านนะครับ อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันครับ เปิดห้องเครื่องมานะครับ ก็จะเจอในส่วนของเครื่องยนต์โปรตอนนะครับ รหัส ซี เอฟ อี นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ รองรับต่างๆ น้ำมันไม่ว่าจะ อี ยี่สิบ อี แปดห้า โซฮอล เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ ทางเลือกสำหรับผู้บริโภคเยอะเลยนะครับ คันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันอย่างที่บอกไปนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก คานต่างๆ หัวน็อตต่างๆ ทุกอย่างเดิมทุกจุดนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำด้านซ้ายมีโลโก้โปรตอนอยู่คานเดิมครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ วิธีดูเบื้องต้นนะครับ มีค้ำหน้านะครับ คานค้ำหน้านะครับ ทุกอย่างเดิมหมด ถือว่าสะอาดสมบูรณ์โครงสร้างดีนะครับ คันนี้ใครกำลังหารถสภาพดีราคาไม่แรงสมรรถนะดี ดีไซน์สวยหรูสปอร์ต คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน การดีไซน์นะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านนี้นะครับ ด้านบนถือว่าลงตัวนะ เขาใส่มาให้ลงตัวเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Preve นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝาท้ายนะครับ โอเคนะครับ เริ่มจากตรงด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ตะเข็บด้านข้างเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ หัวน็อตไม่มีการขยับนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบหมด แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ห้องโดยสารของ Proton Preve คันนี้นะครับ กว้างนะครับ และเรื่องของอาการดีไซน์แบบสปอร์ตอย่างแท้จริงนะครับคันนี้หรูหราเท่แล้วตั้งแต่กุญแจแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบ Push Start นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ คันนี้มี Paddle Shift ด้วยนะครับ ที่พวงมาลัยพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับ เรือนไมล์ก็มาพร้อมกับดิจิตอลกับอนาล็อกผสมผสานรวมกันนะครับ ถือว่าการดีไซน์ล้ำสมัยนะครับ มีระบบการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ในส่วนของ front เดิมของโปรตอนนะครับ โรงงานเขาให้มาค่อนข้างดีนะครับ ออปชั่นค่อนข้างดีนะครับ คันนี้ใหม่มากนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับ ใครกำลังมองหารถใช้งานวิ่งในเมือง หารถราคาไม่แรง สมรรถนะดีๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ บางคนอาจจะกังวลเรื่องว่าของแบรนด์นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทางเรามีบริการนะครับ แล้วก็ซื้อสดกับเราไม่มี แวต นะครับ ซื้อสดราคาไหนราคานั้นเลยนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะมาลองทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่ Open Road Thailand ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้าเลยปั๊มเอสโซมาอยู่ซ้ายมือ ถ้ามาไม่ถูกยังไง แอดไลน์มาที่ at Open Road Thailand เพจ Facebook Open Road Thailand YouTube Channel Open Road Thailand นะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นภาษาอังกฤษ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดรถใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีพยายามหารถนะครับ คุณภาพดีๆ มาให้แก่ลูกค้าและนำเสนอนะครับ อย่างที่บอกครับ รถ Open Road ทุกคันเราผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากบริษัทตัวแทนด้านนอกนะครับ ที่ตรวจสอบระบบโครงสร้างเครื่องเกียร์ทุกอย่างให้กับลูกค้าเชื่อมั่นได้ครับว่าทาง Open Road ของเรามีการตรวจสอบทุกคันนะครับ มีใบรับรองนะครับ จากบริษัทด้านนอกให้ลูกค้าได้ดูนะครับ หรือจะมาทดลองขับเองก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ